สวัสดีครับ เจอกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เราก็มาคุยกัน สายเหนียวอีกแล้ว นะครับ เป็นพระเหรียญ สายเหนียว คือเหรียญของ หลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลง ซึ่งท่านเป็นพระที่ นะ มีเอกลักษณ์ในตัวพระท่านนะครับก็คือยันตะกร้อ นะครับ ท่านเป็นอาจารย์ของ ขุนโจร นะครับ เขาเรียกว่าขุนโจรอันลือชื่อ ก็คือ ของตีใหญ่ อันโด่งดัง ถ้ายุคนะครับ เก้าสิบ เนี่ยถ้าไม่รู้จักตีใหญ่ก็ ถือว่าเชย นะ ท่านเป็นโจรที่มีความเขาเรียกว่า ทำเป็นละครทำเป็นหนังอะนะ นี่ถือว่า ไม่ธรรมดา ขนาดต้องเอา ชีวประวัติเนี่ย มาทำเป็นหนัง นะมาทำเป็นละคร ให้คนรุ่นหลังๆได้รับชมกัน ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ นะครับไม่ธรรมดา แต่ วันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องตีใหญ่นะ ผมมาคุยเรื่อง เกจิที่เป็นอาจารย์ของตีใหญ่ ก็คือ นะครับ เขาเรียกว่า หลวงพ่อสุดนะเรียกกันหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นะ เป็นเกจิของจังหวัดสมุทรสาครนะ ถึงสมุทรสาครก็มีเกจิหลายท่านนะครับดังๆ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า เป็นเหรียญรุ่นที่สองนะ รุ่นแรกเนี่ยเหรียญรุ่นแรกท่านเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยหก นะ รุ่นที่สองก็เป็นที่ท่านได้ชมกันอยู่เพื่อนๆได้ดูกันอยู่ก็คือ เป็นปีสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ก็ สร้างห่างกันแค่ปีเดียว แต่ นะครับ เหรียญที่มีชื่อแล้วก็ นะ เหรียญที่ มีคนกล่าวขานกันแล้วก็พูดถึงกัน ไม่น้อยไปกว่าเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็คือ เหรียญเสือเพ่น นะ เหรียญเสือเพ่น นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดปีสองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเหรียญของที่ธนาคารศรีนครทำ ก็มีชื่อเหมือนกัน นะครับแสดงว่า พระเกจิองค์นี้ มีวิชาอาคมที่แก่กล้า นะยิงเขาเรียกว่า ยิง เหนียวอ่ะสายเหนียวอ่ะถ้ามองในแง่ของ คำพูดชาวบ้านชาวบ้านด้วยไปก็บอกเออพระองค์นี้นะเหนียว เหนียว สายเหนียว ยิงฟันไม่เข้าอ่ะ ยิงไม่ออกยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ พอดีผมก็ นะมีอยู่เหรียญนึงอ่ะ จริงๆเนี่ยผม มี อันอื่นแต่มันก็เก๊อะไม่อยากแต่ว่ารุ่นมีอยู่อย่างตัวเนี้ยมีเหรียญเนี้ยที่ดูแล้วจะเออมีโอกาส นะครับที่จะเป็นเหรียญดีได้หรือเหรียญพอมีโอกาสนะ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนร่วมกันพิจารณานะครับการดูพระเนี่ยมันก็แล้วแต่ คือเราก็คิดว่าเราก็ศึกษาข้อมูลมาบ้าง มาดีแล้วอะนะพอสมควรแต่เวลา คนอื่นดูอาจจะดูไม่เหมือนเราดูก็ได้มันแล้วแต่นะ นะครับ โอเคเรามาดูพระกันเพื่อนๆ ประวัติหรือว่าข้อมูล รายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ นะครับ นะ ก็ไปค้นคว้านะครับหาข้อมูลใน Google กัน อีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามีการทำคลิปออกมาเยอะนะรุ่นนี้มีทำคลิปออกมาเยอะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดหลายๆรุ่นน่ะ นะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ใครมีใครก็ออกมาทำคลิปโชว์กันเยอะเลย นะส่วนผมนั้นเนี่ยนะก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ร่วมกันพิจารณา นะ สิ่งที่เคยคุยกันนะครับแล้วก็เคย นะ เราเคยบอกกันหลายๆครั้งว่าเวลาเราดูพระเนี่ย นะการพิจารณา พระแต่ละแบบเนี่ย นะครับทั้งเนื้อดินชินผงเหรียญนะครับ พระกรุพระอะไรก็แล้วแต่อันดับแรกคือดูอะไรก็ดูพิมพ์ไง ดูหน้าตา ดูพิมพ์ของท่านว่าตรงกับที่ครูบาอาจารย์หรือว่า ตำรับตำรา นะบอกไหม คือพิมพ์ดูหน้านะครับดูพิมพ์ นะครับ ดูด้านหน้าดูด้านหลังอ๋อพิมพ์มันตรงพิมพ์มันน่าจะใช่ละ นะ จากนั้นเราก็ นะครับ ก็ดูต่อ ถ้าพิมพ์มันไม่ตรงหน้ามันไม่ใช่ผิดเพี้ยนไป นะ ไม่ได้ก็ นะครับ ก็ไม่ควรจะดูต่อ ถ้ามันเออพิมพ์มันใช่ละนะ เราก็มาดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าคือความคมไง ถ้าเป็นภาพปั๊มเนี่ยหนึ่งแหละ เส้นสายรายละเอียดเนี่ยต้องคมชัดเพื่อนๆนะ ขอบด้านในนี่อย่าล้มเลยไหมไม่ล้มไม่ได้เลยเห็นไหมที่ผมบอกหลายๆเหรียญน่ะนะ คือใครจะดูยังไงช่างเขาแต่เราก็ดูของเราในเรื่องกายภาพให้มัน หนึ่งแหละขอบนี่ไหม พื้น โอ้ หลวงพ่อวิ่งหลวงพ่อวิ่ง นี่อาถรรพ์นะเนี่ยแรงนะเนี่ยวิ่งเลย วิ่งเลย นี่ขนาดไม่ใช่เหรียญเสือเพ่นนะ วิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โห นะครับ ก็คือความคม เพื่อนๆก็ดู นะดูความคมดูกระแสนะ กระแสการปั๊มน่ะเหรียญปั๊มน่ะมันก็จะมีกระแสการปั๊มเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆจะแคงดูนะวงในรอบๆแขนกระแสนะ พื้นผิวจะต้องตึงนะครับเป็นเป็นปั๊มตึงเข้าไปเนี่ยมันต้องตึงนะครับ ไม่เบลอไม่บวมเห็นไหมตึง นะครับตึงเห็นไหมเนี่ยคือความแบบ การอัดกระแทกไงพื้นมันต้องตึง ถ้าพื้นมันบวมมันเบลอมันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเอามาพิจารณาต่อ นะฮะ เพื่อนดู ด้านหน้าด้านหลังตึงเห็นไหมครับมีกระแสโลหะวิ่งเห็นไหมกระแสการปั๊มอะไรอย่างเงี้ยตัวขอบ นะ เมื่อเราดูแล้วเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับตึงผิวตึงนะครับ ความคมได้ละนะดูตำหนิบ้างพอสมควร มีครูบาอาจารย์หรือว่าคนนะที่เป็นสายตรงหรือว่าคนที่เขา นะเก่งกว่ากว่าผมและหลายคนเนี่ยก็เขาก็บอกว่า นะดูจากความคมมันมีตำหนิอยู่ที่ตรงหนึ่งที่เขาบอกว่าเนี่ย นะที่ที่ไอ้ของปลอมเนี่ยนะเวลาปั๊มเห็นไหมเราจะดูเนี่ยไหมเพราะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือความคมนี่คือการกระแทก นะดูอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีมันจะมีตรงเนี้ยเพื่อนๆดู มีครูบาอาจารย์เขาบอกนะ นะ ตรงใต้ฐานเนี่ย นะ เขาเรียกใต้โต๊ะนั่งท่านเนี่ย ฮะมันจะมีติมันจะมีเนื้อเกินอยู่ นะเพื่อนๆดู นะครับแต่แคงขึ้นมาแล้วมันจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงเนี้ย นะเพื่อนๆดู นะ ถ้ามีเนื้อเกินอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นพระดี มีโอกาสนะ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะตะแคงอย่างนี้เพื่อนเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมนะครับมีเนื้อเกินตรงนี้ขึ้นมา เขาบอกตัวเนี้ยมันจะถอดยาก แล้วก็มีไหม การการกระแทกเห็นไหมมันจะมีฟันเห็นไหม ปึ้งขึ้นมาไหมเห็นไหม ไอ้อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติการปั๊ม คมตัวหนังสือคมหน้าตาท่านชัดเจน นะครับขอบนะฮะเห็นไหมไม่ล้ม นะก็ นะลักษณะงานคืองานเรียบร้อยงานไม่ล้มงานไม่เอียงงานไม่ นะ ไม่เบลอไม่บวม นะครับมีตำหนิที่ถูกที่เป็นตัวลับเนี่ยเขาเรียกว่าโค้ดลับอะไรอย่างนี้ได้คือตำหนิตัวอื่นเนี่ยมีหมดนะคอควายอย่างนี้นะ นะมีแตกเส้นแตกเส้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีหมด นะเท้าคมๆพวกเนี้ยมันมีหมดแต่ว่าเขาบอกว่าให้ดูตรงโค้ดตรงความหนึ่งเนี่ย ตรงใต้ตรงใต้เนี่ยใต้ต่างเนี่ย นะครับตรงที่นั่งของท่านเนี่ยมันจะมีนะเนื้อเกินเห็นไหมมองมองดูอย่างนี้ตะแคงดูก็จะเห็น นะครับมีเนื้อเกินขึ้นมานะเพื่อนๆ คือผมบอกทุกครั้งว่าผมดูเหรียญเนี่ยดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันพอมันมีความชำนาญนะเราก็ดูปุ๊บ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 นะดูเออไม่กี่จุด นะครับนะดูงานดู งานถ้าหูมันไม่มีการนะมันจะมีการปริ้นใช่ไหม ยุคก่อนก่อนตัดหูต้องปริ้นปริ้นใช่ไหมมีเนื้อปริ้นขอบเห็นไหมครับเนี่ย พระปั๊มน่ะมันจะต้องมีมีมากมีไม่มีน้อยมีมากมันต้องมีปริ้นอย่างเงี้ย นะเจาะหูปริ้นปริ้นนะครับ นะ ปริ้นมากปริ้นน้อยมันต้องมีนะครับรอบเหรียญ มันถึงจะเป็นพระ นะครับเป็นพระที่ถูกนะเนื้อตึงนะครับไม่เบลอไม่บวม นะครับยันคมชัดนะครับเป็นยันตะกร้อ คือเอกลักษณ์ของหลวงพ่อท่านก็คือหลวงพ่อสุดก็คือยันตะกร้อ นะมันจะเอียงเอียงหนึ่งนะ ถ้ายันเนี่ยยันเห็นไหมมันจะเอียงเอียง ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดสังเกตหนึ่งตัวตัดก็จะออกมาเป็นแนวนี้ตัดขาดครึ่ง แล้วก็มีฟันที่แบบว่าถ้ายุคนะปีศูนย์กว่าเนี่ยก็อย่างเงี้ยฟันห่างๆนะฟันห่างบ้างนะ เล็กห่างเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบว่าเรียบเสมือนกันนะเป็นฟันซี่ละเอียดอย่างเงี้ย คือก่อนๆใช่ไหมการตัดเนี่ยมันจะฉีกแล้วก็มีห่างมีห่างมีเล็กมีใหญ่อย่างเงี้ยตามที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกกันไว้ นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับนี่คือการการการวิเคราะห์หรือการสังเกต กายภาพของเหรียญ นะเหรียญนี้ก็ถ้าสภาพอย่างนี้ก็หลักบวกนะหลักหมื่นบวกลบอ่ะ นะครับ ก็ดูกันนะครับ สภาพเนี่ยถึงบอกว่าการเราจะเก็บเหรียญเราจะเก็บก็ท่านมีสภาพดีหน่อยสวยหน่อยก็มีราคา ดีหน่อยนะครับในเรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่า ท่านเป็นพระเกจิที่มี เขาเรียกว่าพุทธานุคมสูงอ่ะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ นะ อย่างตีใหญ่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆเห็นอะไรที่ผมบอกแล้ว ทุกคลิปที่ผมทำไปนี้อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยเผื่อเพื่อนๆคนอื่นเขาจะได้ เอาไปดูกันนะครับมันอาจจะเป็นความรู้บ้างบ้างนะนิดๆหน่อยๆก็ยังดีดีกว่าที่เราไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่เสพสื่อหรือไม่ได้ดูเลย การดูพระเครื่องเนี่ยมันต้อง ดูหลากหลายมีการเปรียบเทียบไม่เห็นมีการดูอย่างแบบ นะมีองค์หนึ่งก็มีองค์สองมีเนื้อนี้ก็ต้องมีแบบพิมพ์นี้พิมพ์นี้คืออย่างหลายๆอย่างมีหลายยุคอ่ะ นะ นะครับ คือลักษณะการ เขาเรียกว่าอะไรการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ดีเพื่อนๆเข้าใจไหม ผมจะกล่าวอ้างว่าเออถ้าไปดูไอ้ดูเหรียญตรงนี้ตรงนี้ยุคที่มันใกล้เคียงกันนะครับมันก็จะ ดูตัวตัดได้ไงตัวตัดแต่ละยุคเนี่ยมันก็ วิวัฒนาการมันก็ไม่ ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ถ้ามีพระเครื่องก็แยกเป็นเป็นปีเป็นปีไว้ มันจะได้มีกรุ๊ปของมันว่าเออในลักษณะของ แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะ ตัวตัดมันเป็นแบบไหนเนื้อโลหะมันยังไงแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันมีการ หลอมโลหะแล้วก็มารีดของแต่ละวัดแต่ละวัดถ้าเขามีมวลสารหรือการทำอะไรพวกนี้มันก็จะอาจจะ การผสมเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อ อะไร ทั่วไปเนื้อทองเหลืองถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็แดงถ้าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีมวลสารอย่างอื่นผสมเข้าไปก็ แต่ถ้ามันมีการเอามวลสารหลายอย่างเอาพีเขาเรียกเอาโลหะหลายโลหะมาผสมก็จะเป็นเนื้อพิเศษขึ้นมาอีกแบบหนึ่งก็จะพิจารณากันได้อีกแบบหนึ่ง นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับคนไหนยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ